วันนี้ทีมงานประปามาล้างประปา ที่บ้านหนองแวงครับ หลายคนไม่รู้ว่าบ้านหนองแวงนี่มีประปานะครับอันนี้คือประปาขนาดเล็ก ที่ทีมงานได้ทำขึ้นเองครับ อันนี้คือบ่อเก็บน้ำทราย ข้างบนคือถังตกตะกอนนะครับ ชุดนี้คือชุดควบคุม ไฟฟ้า คลอรีนและ สารแพ็ก ตรงนี้ครับ อันนี้คือสารถัง บ่อทราย นี่คือภาพรวมของ ประปาบ้านหนองแวงครับ ข้างบนคือแทงสูงครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ โรงสูบน้ำดิบ เป็นแพลอยน้ำครับ อันนี้คือประปาบ้านหนองแวงของเรานะครับ